ตอบคำถาม Q and A Ep สอง ไปเริ่มกันเลยค่ะคำถามข้างล่างนี้นะคะ บอกว่าเข้าหน้าเว็บไซต์ TikTokshop ไม่ได้ทำยังไงคะสำหรับคนที่เข้าเว็บไซต์ไม่ได้ตอนนี้เขามีแอปพลิเคชันค่ะ Seller Center ของ TikTokshop ค่ะเข้าไปโหลดนะคะ แล้วก็ไปดำเนินการตรงนั้นได้เลย แต่สำหรับแอปพลิเคชัน Seller Center นะคะ มันจะทำได้คร่าวๆบางส่วนนะคะ อาจจะไม่ได้หมด แต่ถ้าอยากจะทำได้ครบทุกอย่างก็คือแนะนำเข้าด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ คำถามต่อไปนะ เพิ่มสินค้าลงในตะกร้าแล้วไม่มีสินค้าครับ ไปดู manage product เห็นสินค้าขึ้น แต่ไม่มีให้กดเพิ่มลงในตะกร้าครับ ถ้าหากว่าต้องการเป็นนายหน้า TikTokshop นะคะ แนะนำให้เชื่อมโยงบัญชีแบบ Marketing นะ ใช้การเชื่อมโยงบัญชีแบบ Marketing เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้คาดว่าน่าจะเป็นการเชื่อมโยงผิดแบบไปเชื่อมแบบทางการ เราก็เลยไม่สามารถไปดึงสินค้าร้านอื่นๆมาลงในหน้าช่องของเราได้ ซึ่งเราลงมาได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถขึ้นมาอยู่ที่หน้าช่องของเราได้นั่นเองนะคะ ซึ่งครูนอร่าทำคลิปปักหมุดเอาไว้ที่หน้าช่องนะคะ กดเข้าไปเรียนรู้ตรงคลิปนั้นได้เลยนะคะ มาคำถามต่อไปนะคะ สอบถามเลยค่ะ มีคำสั่งซื้อทำไมยอดค่านายหน้าไม่ขึ้นคะ ยอดค่านายหน้ามันจะโชว์ก็ต่อเมื่อเอ่อมันผ่านกระบวนการการรับสินค้าของลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วคือ เจ็ดถึงแปด วันนะคะ มันถึงจะโชว์ขึ้นมาในส่วนของค่านายหน้า แต่ถ้าเราอยากจะเช็คว่าเฮ้ยมันมีคำสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยเราจะได้ค่านายหน้าคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ ให้เราไปดูที่โปรแกรมนายหน้านะคะ ตรงนั้นมันจะมีรายละเอียดบอกนะคะ เราก็แค่รอให้ลูกค้ารับสินค้าเรียบร้อยแล้วก็รอระยะเวลาผ่านไปครบ เจ็ดถึงแปด วันเราก็จะได้สามารถถอนค่านายหน้าออกมาได้นะคะ คำถามนี้นะคำสั่งซื้อขึ้นว่ามีสี่รายการคำสั่งซื้อแต่พอกดไปเช็คตรงค่านายหน้าทำไมขึ้นแค่สามรายการคะเป็นไปได้ว่าลูกค้ากดสั่งมาแล้วเขาก็กดยกเลิกค่ะ มันก็เลยทำให้มีคำสั่งซื้อจริงๆเกิดขึ้นเพียงแค่สามรายการเท่านั้นเนาะ สั่งซื้อสินค้าในไลฟ์ได้ตลอด แต่พอวันนี้สั่งซื้อไม่ได้ พอมาวันนี้สั่งไม่ได้ค่ะ พอกดเข้าไปในตะกร้าขึ้นว่ามีบางอย่างผิดปกติทุกไลฟ์เลย ถ้าหากว่าการที่เราจะเข้าไปสั่งซื้อใดๆเกิดขึ้น แล้วมันขึ้นว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ แนะนำให้ไปอัปเดตเวอร์ชันนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะคลี่คลายปัญหาได้เองเลย ไปคำถามนี้นะคะ เป็นนายหน้าขายของผ่านไลฟ์สด ได้มีคนซื้อผ่านไลฟ์แต่ไม่มีคำสั่งซื้อไม่มีอะไรเลยค่ะ หมายความว่าอะไรคะ คือตอนที่เราไลฟ์เราอาจจะเห็นว่ามีคนกำลังสั่งซื้อ แต่ถ้าหากว่าเราเข้าไปดูหลังบ้านแล้วมันไม่มีคำสั่งซื้อแสดงว่าคนลูกค้าเขาแค่เข้ามากดดูสินค้าของเราค่ะ ยังไม่ได้ทำการสั่งซื้อ ก็อวยพรให้มีคำสั่งซื้อเกิดขึ้นจริงๆเร็วๆนี้นะคะ ส่วนคอมเมนต์นี้บอกว่าเข้าไปแล้วมันกลับมาอยู่หน้าเดิมค่ะครูนอร่าตอบไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเข้าหน้าไหนไปแล้วอยู่หน้าเดิมตรงไหนนะคะ ถ้าต้องการแก้ปัญหาจริงๆนะคะครูนอร่าแนะนำให้ทักแชทไปที่แอดครูนอร่านะคะ ไปจองคิวปรึกษาฟรีได้เลยเนาะ ไว้ต่อกัน อี พี สามนะคะ